เก้า ธันวาคมของทุกปี วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งในประเทศไทยมีการจัดกิจกรรม รณรงค์ต่อต้านทุจริตต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ สำหรับในปีนี้นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต ยอมรับยังคงมีปัญหาการทุจริตในวงของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต ในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ที่สหประชาชาติกำหนดวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล กิจกรรมจัดขึ้นที่สำนักงานปปช.นนทบุรี นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ไทยในฐานะประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ให้ความสำคัญกับการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โดยร่วมกับองค์กรต่างๆ จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อแสดงจุดยืนที่จะไม่ทำ ไม่ทน และไม่เพิกเฉยต่อการทุจริต โดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ได้สะท้อนว่าปัญหาการทุจริตที่เป็นจุดอ่อนของไทย คือการซื้อขายตำแหน่ง การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูง กระบวนการการจัดซื้อจัดจ้าง การเรียกรับสินบน ตลอดจนการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อกัน ซึ่งเราจะต้องไม่ยอมรับการทุจริต เป็นมรดกบาปที่ตกทอดสู่รุ่นลูก รุ่นหลานอีกต่อไป